เรียบร้อยเลย ผักชี ผักหยัง
สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายเบิดสุ
มาจ้า
กลับมาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วกะ
จ้า
มาขุดหนานผักพี่น้อง ฟ้าวปลูก สิได้ปลูกจั่งใด๋ เบิ่งฮั้วตะคงตะข่ายยังบ่ทันละใส่ ยังเต็ดเสะอยู่ ยังบ่ทันละใส่หยัง ยังบ่ทันละล้อมผาหยัง หั้นเด้ผาเฮาเหลือน่ะ มันสิ
โอ้ย มันสิได้จักเมตร
มันสิฮอดไส
มันเหลือพอ 10 เมตรบ่
จักมันสิใส่ฮอดไส ตะข่ายอยู่ลุ่มหั้นเด้ บ่เนาะ บ่ได้
โอ้ย อันนี้ก็จะแม่นลมเด้เฮ้ยเนาะ
มาขุดหนานผักพี่น้อง มาเฮ็ดมาปลูกพี่น้อง
บ่าวเอื้อเพิ่นเอาผัก เอฟซีมาเอาผักมาให้
หมู่หั้นได้ขายได้กินเบิดล่ะ ซุมเฮายังขุดหนานอยู่ ฮั้วน่ะกะเฮ็ดยังบ่แล้วอยู่ เอ้ย ฮั้วนั่นคือล้อมหยังเรียบร้อยแล้ว เหลืออย่างเดียวคือเหลือใส่ตะข่ายนี่ล่ะพี่น้อง เหลือตะข่าย เหลือรอให้ลุงรัฐกับป้าตูนเพิ่นซื้อมาให้ตั้งแต่ปากซอง เพราะอยู่ปากซองมันสิถูกกว่าเด้พี่น้อง ตะข่ายเป็นม้วนน่ะ คือถ้าอยู่บ้านเฮาถามว่ามันมีบ่ มันมี แต่ว่าราคามันก็สิสูงกว่าจั่งซี้นะพี่น้อง ให้ลาวซื้อมาให้ตั้งแต่อยู่ปากซอง เพราะว่าจะได้ประหยัดงบประมาณลงไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าฮั้วนี่มันก็ยาวอยู่เบิดนี่ก็ห้วย สองสามม้วนก็บ่อยู่ได้นี่ เพราะว่างัวก็หลายนะพี่น้อง งัวตัวเองอีก งัวคนอื่นอีก เฮาก็ต้องกันไว้ เฮาก็ต้องเฮ็ดดีๆนะพี่น้อง บางเทื่อเฮาก็บ่ได้อยู่เฝ้าจั่งซี้เนาะ แต่ว่าเบี้ยผักนี่คือมีแล้วนะแม่เสี่ยวตุย เบี้ย เอ้ย เบี้ยหมากพริกนะ ลืมว่าเบี้ยผัก เบี้ยหมากพริกนะพี่น้อง มีแล้ว แต่ว่าเบี้ยหมากคงหมากเขือเฮาก็สิหว่านเอาเองพี่น้อง เฮาจะกล้าเอาเอง อันที่มันกล้าก็มีหยัง มีแค่ผักกาดซ้อมกับผักหยัง
ผักชี ผักส้มป้อม โอ้ย
ผักบัวก็รอเอาอยู่ตลาดบ้านเจ้าของก็ได้ มื้อนี้ลม ลมเด้อพี่น้อง ลมแฮงอีหลีมื้อนี้นะ นี่ขุดแล้วก็กาสนามน้อย
เออ เออ แล่นเข้าไปอีหยังบ่ มันมีอีหยังให้กินในนั่นนะ ง่วนกะ โอ้ย หาเบิ่งไปหาอันนี้มาตอกหลีบไหมกะ มันหลุด เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย เป็นไง อันนี้ก็บอกเขาจบ มันหลุดแล้ว หลุดเบิดแล้ว หลุดแล้วก็ยังบ่เข้า ฮอดไวพี่น้อง ขึ้นมาแล้วฮอดไว ฮอดไวกว่าทุกๆ เทื่อ มื้ออื่นก็ออกล่ากบพี่น้อง มื้ออื่นสิไปหากบ ตอนเช้า ตอนแลงก็กลับมาเฮ็ดสวนต่อพี่น้อง กล้วยลอกแลกลอกแลกอยู่ เฮ็ดจกใหม่พี่น้อง มันสิหลุดแล้วมันคุ้ยอยู่ ต้นมะกอกพี่น้อง พอดีอยู่ในสวนพอดีเลย แต่ว่ามันยังบ่เป็นหมากพี่น้อง อันนี้คือต้นมะกอก ติดกับสวนเลยพี่น้อง กลับลงไปรอบนี้พี่น้อง กลับลงไปบ้านรอบนี้รู้สึกว่าคุ้มอยู่ ได้เฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างให้แม่อยู่พี่น้อง นี่เนาะ กลับขึ้นมารอบนี้กับพุ้นแหละ อีกด้นอยู่พี่น้อง กว่าสิได้ลงไปอีกบัดนี้ หมูใหญ่แห่งไปไสบ่ได้พี่น้อง ย่านมันกัดกัน ถนนหนทางกับเบิ่งแหน่พี่น้อง ตกหน้าแล้งมานะขี้ฝุ่นนะ อันนี้คือรถแล่นบ่ไวเด้อพี่น้อง <laughs> ถ้าเป็นรถใหญ่แฮงพี่น้อง มันแล่นนะขี้ฝุ่นมันอู้มา โอ้ย เบิ่งขี้ฝุ่นนะ ฝุ่น ซุมเจ้าเบิ่งขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่นนะ มันพัดลม ลมมันพัดตีมาจังนะพี่น้อง ลมมันตีมา มันมาตีใส่กับเฮือนนี่ เฮือนมันก็อยู่มุมพอดี จกมีอันเดียวพี่น้อง อันหนึ่งมันบ่เข้า เปลี่ยนกันขุดเอา สิไปซื้อใหม่อยู่ ซื้อจกมาไว้อันหนึ่ง
จับจกจับจอบ โคตรเมื่อยเนาะ
เจ้าคือบ่เฮียนสูงๆ ซะ
อ๋อ เขาบ่ได้สอนเฮียนสูงๆ ประเทศลาวเฮียนให้เพื่ออะไรคะ
เฮียนสูงๆ เลยเป็นเจ้าเป็นนายผู้ นั่งอยู่ในห้องแอร์ อยู่ใน
เจ้าเป็นนายก็เป็นเขาสร้างเป็นหยัง
<laughs> บ่ต้องมาจับจอบจับเสียม
บ่เพิ่น นี่มีความสุขกว่าเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเจ้าเป็นนาย คือบ้านเพิ่นก็ยังขายแต่บ่เงินเดือนเท่าใด
เจ้าก็ไปผู้ ไปพัทยาผู้
โอ้ย
หาผัวฝรั่ง
ไปพัทยาก็ไปอยู่ที่ถามมาหยังกว่า
หาผัวฝรั่ง
ไม่ได้ปรารถนาค่ะ บ่สมของนอกดอกเนาะพี่น้องเอ้ย ของปูนไม่สมของนอก พี่น้อง จะเบิ่ง ข่อยสั่งสีหนึ่ง ข่อยแต่ว่าได้ใส่สียาคู
จั่งซั่นละเงินบ่มีสั่งแต่ของ สั่งแต่ของได้ บอกผัวหั่นบอกดีๆ ได้ เสื้อผ้านั้นล้นทีบอยู่ในตู้ หลายอีหลีเสื้อผ้าหน้าแพรนะ ปีละเทื่อ พู้น พู้น พู้น
ข่อยน่ะปีละเทื่อจะได้สั่งมาใส่
พู้น พู้น
ที่ข่อยสั่งน่ะมีแต่ของใช้ ค่ะ แต่มันลมมันเย็นพี่น้อง
สิเฮ็ดตูบทันเขาดาวอยู่บ่เนาะพี่น้อง บ่มีไม้ โอ้ย จกอันนี้ก็หลุด มื้อนั้นคือจั่งขุดดีๆ อยู่ มามื้อคือ
คือว่าขุดลงไปแล้วเจอคำสุดอะ
สิซื้อไม้จก
ต้องเอาหัวหญ้าออก
เขาคิดว่าเฮาสิปลูกหมากแตงโมขาย หลายๆ คนก็เข้าใจจั่งซั้นล่ะพี่น้อง คนขี่รถกายไปกายมาเขาคิดว่าเฮาปลูกหมากโมขาย
เฮาปลูกจ้ะ
เฮาบ่มัก เฮาบ่มักกินแตงโมปานใด
เฮาก็กินเฮาปานนั้นเลยเนาะ แตงโม อีกอย่างบ้านนอกบ้านนาแค่กินแล้วก็เป็นหวัดเป็นไอแท้ ปลูกหญ้าปานนี้แหละจ้า มื้อหน้าสิเกณฑ์เด็กๆ ก่อน <laughs> เกณฑ์เด็กๆ มาปลูกผัก เห็นไหมนางตุ้ยๆ ผักตุ้ยๆ งามงาม ผักบัวนาง
กำลังปลูก นางปลูกผักบัวนะ บัดนี้อยู่หม่องนางปลูกมันก็เป็น
ปีกายนะบ่งาม
มันเป็นกองเฟืองเก่าหลายปีหั้นนะ มันก็ได้ฝุ่นอยู่ได้หั้น เฮาปลูกผักบัวบ่หลายดอก เฮาปลูกสองหนานพอ เฮาสิปลูกอย่างละน้อย แต่ว่าเฮาปลูกหลายอย่าง พอละมั้ง หนานใหญ่ เฮาว่า
อ๋อ นั่นแหละ อย่างละหนาน ผักบัวสอง อ่ะ ผักชี ผักหอมป้อม
บ่ ผักชีกับผักหอมป้อม เอาใส่หนานเดียวกันคนละครึ่ง หว่านคนละครึ่ง ผักสองอย่าง เอาหนานเดียว คือหนานอย่างนี้ก็หว่านคนละครึ่ง หอมปอม แล้วก็เอาหอมเปรย์มาหนึ่งห่อ มื้ออื่น หรือว่ามื้ออื่นเฮาสิกล้าเบี้ยผักบ่ เนาะ มื้ออื่นเฮากล้าเบี้ยผัก
กะได้บ่ทันมีหัวเจ้าเฮ็ด เฮาก็เฮ็ดขุดอันไว้ โอ้ย เอามาใส่เลย ก็มีแนวอันเก่าแหละ อย่าลวงมาทางห้องข่อยนี่ บอกไว้ ถ้ากินออกแก่แล้วไว้เต็งมัน ไว้เต็งไอ้นั่น ก็สิได้อันหนึ่งแล้วก็หอบเนาะ หอบเนาะ หอบเนาะ น่าจะเรียกกันแหละ ผักในหม่องมันลงมาในเฮือนเริ่มงามงามเลย ผักบัว บัว พี่น้องเอ้ย ระวังเด้อจ้า ข่อยเงิดโจก ระวังหัว เออ จ้า มื้อนี้สองเฒ่าไปหากบอีกบ่ หรือว่าพัก กบตัวมีแต่ตัวใหญ่ ตั้งว่า 66 โต กินไม่ไหวนะคะ ถ้ากินก็ได้ นอนคิดถึงเขา แต่เราไม่เข้า โอ้ย อะไร มีอะไรก็คือ มันคือเป็นนะ เป็นกระเบื้องเหรอ นะ มันจะไม้เชื้อรายังเป็นอยู่
ไอ้ตัวสีดำ
ใช่
ที่เป็นตัวนี้
เดี๋ยวหนามุด มันกระโดดมานะ ปุดเลย งัวน้อยนะ
ผู้ใดอยากกินผักหยังก็ส่งในผักมาเด้อ
ทางจอง ทางจองมาเด้อ
เอ้า ขาย ส่งในผักมาแล้วก็สิฝาก มันส่งในผักมาให้แล้วบัดนี้ปลูกมันใหญ่แล้ว มันใหญ่มันงาม พอกินแล้วก็สิส่งไปให้
เขาขี่มันส่งมาให้ ว่าท่านที่ปลูกอยู่
อันใด
เอา บ่กระแบง
อันนั้นเราแบ่งให้เฮา เราแบ่งให้เฮาเอง คือว่าเฮาสิกะไปกองโฟมเนาะ กองโฟม เออ กะใส่กองโฟม เบิ่งแหน่ดินน่ะดำดำ ดินหม่องนี้นะ ดำ
เอาเฮ็ดเป็ดไว้แข็งแรง แข็งแรง จกตัวนี้ก็จกเหียน โอ้ย ข้างเลยพี่น้อง ทำอะไรกัน
ยกไหม
เกลือก็เกลือแหละ เอาขุด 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 มื้อละแปลงสองแปลงไปพี่น้องเอ้ย รีบเราไม่รีบ ฟ้าวเราไม่ฟ้าวค่ะ คอยเฮ็ดไปจ้า ถึงหมู่สิได้ขายกะอย่าหมู่ เฮาบ่ได้เฮ็ดขายดอก เฮ็ดปลูกพอได้กินไปจ้า ถ้ามีคนซื้อก็ขาย อีหยังบัดนี้ โอ้ย นึกว่าพ่อแทงคำ แนวอันนั้นหนีบถูพื้น
แม่เจ้าก็บ่ถิ่มสมบัติไว้แถวนี้เนาะ
นี่มันถิ่มก็สมบัติลาวนั่นแล้วนี่นะ ก็เจ้าเฮ็ดกินอยู่นี่ก็สมบัติลาวนั่นแล้ว เจ้าเพราะว่าลาวบ่ถิ่มบ่
บ่ ลาวฝังหีบไว้หั่นน่ะ
หีบกระดูกลาวนั่นแล้ว ก็นี่แหละค่ะ ก็มีแต่สมบัติแม่ทั้งนั้นแหละค่ะ ทิ้งไว้ให้ลูกทำกิน เธอว่าไม่ใช่สมบัติเหรอ อยากได้เงินอยากได้คำก็หาเอาจ้า มีมือมีเท้านะคะ เออ ขยันละดี สู้ซี่ละได้จ้า คนขี้คร้านอยู่ไสก็สบาย คนขยันอยู่ไสก็เมื่อย คันบ่ขยันก็บ่มีกินจ้า ขี้คร้านสบายแต่ไม่มีกินนะคะ
ไผอยากเมื่อยก็หาเมียเฒ่าคือข่อยนี่
ไผเนี่ย เมียใดก็เมื่อยคือเก่ามึงนั่นแหละ เออ อันเมียก่อนเด้สะ เป็นเท่าใด คือว่าให้ก็ได้ตำข้าวตำอิหยังผู้พี่น้อง เออ หม่องเป็นเมียเก่าเพิ่นแฮงบ่มีหม่องขี้ ห้องน้ำก็จักอยู่ทีบใด กลางคืนมาก็ลงเฮือนก็บ่ได้
ว่าสิเฮ็ด ว่าสิเฮ็ดอยู่แต่ปากันกับมันก่อน
เป็นหยังคือปาเขาปาบ่
แล้วปา
สิว่าโต สิว่าโตเนาะพี่น้อง ปาเขาว่า โอ้ย แท้เขาปาหัวปอด
ปาเขา
แท้เขาปาหัวปอดเพิ่น
คนข่อยเขาย่อมเขาปาข่อยเด้อ
มันมาแต่ไสวะ อันไม้เชื้อรานี่คือเต็มอยู่ เอามาถิ่มขยะในนี่บ่ หม่องนี่หม่องคอกงัวเก่าบ่วะตะกี้ มันก็เลยอันนี้ มาถึงก็ไม่ได้พักผ่อนจ้าพี่น้อง
บอกว่า ทำไมไม่จ้างเขาไถจะได้ง่ายกว่า ตอบสิ
ไม่ตอบค่ะ ไม่มีอะไรจะตอบค่ะ คนตอบบ่อยู่
เจ้าก็สิได้เห็นคือข่อยขุดบ่
มันจ้างก็สิบ่ได้ขุดเองค่ะ สิบ่ได้ออกแฮง
ถ้าจ้างเขาก็บ่มีแนวถ่ายคลิป
มันง่ายเกินไป อิหยังก็จ้าง จ้าง จ้าง แล้วก็บ่เฮ็ดก็อย่าเนาะพี่น้อง ซื้อกินซะ เห็นว่าก็ได้
เอาเสียมมา
เออ ข้อยสิเอาเสียมเหียนนี่แหละสวะนำ โอเค พี่น้อง แต่ว่าสิเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่ก่อนจ้า เดี๋ยวค่ำๆ จะจั่งไปอุ่นข้าวอุ่นน้ำ แต่งอยู่แต่งกินต่อกันแล้วกันตามคลิปหน้าจ้า ฮอดบ้านฮอดเฮือนกับยาวใส่สวนต่อ ใส่หมูใส่หมาต่อกันแล้วกันเนาะพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องเข้ามาเบิ่งเข้ามาชมเป็นกำลังใจให้สองผัวเมียมือใหม่ทำสวนเด้อจ้า ไปแล้วค่ะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง